อันเนี้ยนะครับพี่พันตำรวจตรีนิทัศน์มีทองนะครับสารวัตรกองการสืบสวน4นะครับ อันนี้เป็นหมายจับนะครับของศาลจังหวัดปัตตานีนะครับที่ 380/2566 นะครับลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 นะครับ นายสันติภาพ นะครับต้องหาความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับอันนี้เป็นหมายจับเราถูกไหมครับเราไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนถูกไหมครับ เรารับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนี้จริงนะครับและไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนนะเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีมีสิทธิ์ที่จะแจ้งญาติซึ่งภรรยาเราอยู่ด้วยขณะจับกุมนะครับมีสิทธิ์ที่จะแจ้งที่ปรึกษากฎหมายทนายความเดี๋ยว พี่อาจจะพาเราไปทำบันทึกและส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองปัตตานีแต่รายละเอียดทีเนี้ยเรื่องบัญชีที่เราบอกว่าใครเอาไปใช้อะไร